คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาตรวจเช็ค PDI นะครับแล้วก็ รีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับว่า Scoopy นะฮะตัว Club 12เนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนพฤษภานะครับ วันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาตรวจเช็คนะฮะใส่แบตเตอรี่แล้วก็ ตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์นะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดี ผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา PDI นะฮะหรือว่าเช็ครถนะฮะเช็ครถใหม่ก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Scoopy i นะฮะตัว Club 12นะฮะหรือว่าตัวท็อป นี่ฮะตรงนี้จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าแบตเตอรี่หมดนี่จะสตาร์ทยังไงนะครับเพราะว่า ตัวนี้จะไม่มีสตาร์ทขานะครับแต่ว่าแบตของเขานี่ใหญ่มากนะครับเนี่ย ตัวนี้แบต 6M นะฮะแบตจะใหญ่มากนะครับก็คือถ้าเวลาใช้งานนะฮะขับไปนี่ กรณีแบต หมดนี่จะไม่ค่อยมีนะครับยกเว้นแต่ว่าเราจอดไว้นานๆมากนะครับจอดประมาณเดือนหนึ่งหรือ2เดือนไม่ได้ใช้งานนี่แบตก็จะอ่อนนะครับแต่ถ้าเราขับไปแล้วก็จอด แล้วก็ ขับนี่ยังไงก็ไม่มีหมดนะครับเนี่ย แบตเตอรี่ลูกใหญ่มากนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับก็ จะมีฝาครอบตรงนี้ครับป้องกันน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ น็อต2ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็น็อต2ตัวใส่ฝาครอบออกไปนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับผมนะฮะนายช่างของเราก็ ทำการตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้สีนี้นะฮะตัวนี้จะเป็น สีน้ำเงินนะฮะนี่น้ำเงินเงานะครับ นี่ฮะสวยงามนะ ตัวนี้รถผลิตวันที่15พฤษภานะครับผมฮะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินฟ้านะฮะ จดทะเบียนนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็จะเป็นสีฟ้าตรงนี้ แต่ว่าก็จะมีสีเทาตรงนี้นะฮะ เนี่ย ตัวนี้นายช่างเขาก็จะประกอบแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝาครอบ ตัวนี้ก่อนส่งมอบนะครับเราก็จะตรวจเช็ค รอยนะครับก็คือรถใหม่นี่ ต้องไม่มีรอยนะครับ ถ้ามีรอยนี่ลูกค้าเขาไม่เอาแน่นอนนะครับของเราก็จะตรวจเช็ครอบคันนะครับผมนะใส่แบตเตอรี่แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็ตรวจเช็คลมยางนะฮะ แล้วก็ระบบเบรกต่างๆนะครับแล้วก็อุ่นเครื่องประมาณ15นาทีก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะจะเป็นตัว สตาร์ทด้วย smart key นะครับ เวลาใช้งานก็ กดรีโมทนะฮะแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะเนี่ยเวลาเปิดสวิตช์ เนี่ย ไมล์ดิจิตอลก็จะทำงานนะฮะตัวนี้จะเป็นนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตั้งนาฬิกานะฮะตัวนี้จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะแล้วก็ระยะทางนะแล้วก็จะมีระบบ Idling Stop ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเวลากดตัวนี้ก็จะขึ้นนะฮะตัวนี้เวลาใช้งานก็ เราขับรถไปนะครับ แล้วก็จอดนิ่งประมาณ 3 วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ เวลาใช้งานก็บิดคันเร่งนิดเดียวเครื่องก็ติดนะฮะ ตัวนี้เปิดสวิตช์กุญแจนี่ ไฟหน้าจะติดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับผมนะ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 55,900 บาทนะครับ 55,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ All New Scoopy นะฮะตัวสตาร์ทด้วย Smart Key หรือว่า สตาร์ทด้วยรีโมทนะ อันนี้ก็จะใส่น้ำมันให้ลูกค้านะฮะ ตัวนี้เราเติมก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์91 นะฮะสีเขียวนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากเติม 95 หรือว่า E20 ก็เติมได้นะครับ อันนี้เราก็เติมให้ลูกค้า101นะครับเผื่อให้ลูกค้าขับกลับบ้านนะฮะ อยู่เบาะก็ใหญ่นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับสำหรับ Scoopy นะฮะ รับประกันระบบหัวฉีดให้ 5 ปีนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวนายช่างเขาจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ นี่ฮะสีสวยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับตัวนี้จะสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะก็จะเป็นตัวคลับ 12นี่ฮะอันนี้นายช่างเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะตัวนี้จะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับผมนะ นี่ฮะ เป็นระบบ automatic นะครับ ก็คือขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะข้างหลังก็เป็นล้อแม็กนะฮะข้างหน้าก็เป็นล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กนี่ ขอบ 12 นิ้วหน้าหลังนะครับ นี่สวยงามนะฮะ ข้างหน้าก็สวยนะครับ นี่ ข้างหน้านี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะฮะไฟหน้าแบบ Full LED นะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 55,900 นะครับ จ่าย 56,000 นี่ มีทอน101นะฮะสำหรับ All New Scoopy นะฮะตัว สตาร์ทด้วย รีโมทตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะแถมรีโมทให้ 1 อันนะครับผมนะฮะเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะฮะแล้วก็จะมี ตัวเปิดเบาะฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมี บาร์โค้ดนะฮะหรือว่ารหัสนะครับ ตัวนี้ก็ไว้สตาร์ทได้นะครับ ไว้สตาร์ทแบบฉุกเฉินนะครับนี่ฮะ รหัสนะครับผมนะฮะ อันนี้เราก็เติมน้ำมันให้แล้วนะครับ เติม101นะฮะก็จะขึ้นอยู่ประมาณ 3 ขีดนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวนายช่างเขาจะตั้งเวลาก่อนนะครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยนะฮะเข้ามาซื้อได้นะครับที่ 0921577129 นะฮะ สวยงามเลยนะครับ ราคาก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 55,900 บาทนะครับจ่าย 56,000 มีทอน101นะฮะสำหรับสกูปปี้ฮะ ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินฟ้าตัวนี้นะฮะ นี่สวยงามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ